เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จ๋านะคะจะ มาทำอะไรให้ดูนะคะ หลังจากที่พูดมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ สอนไม่รู้กี่หนแล้ว นี่นะคะ นี่คือซากกายหยาบของพี่เอ็มนะคะ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู พี่เอ็ม
หืม ว่า
ทำอะไรไว้
ทำอะไรวะ
ทำอะไรไว้
ทำอะไร
ถอดกางเกงไว้ตรงไหน
นู่น
ไปดูสิ
ตะกร้า ทำไม
บอกเคยบอกกี่ครั้งแล้ว เคยบอกว่าอะไร
ทำไม ก็ไว้ใส่ตะกร้าไง
ใส่ตะกร้าใช่ไหม
อืม
ไปดู เดินไป นี่อะไร
ลืมมาดิ
ฮะ นี่อะไร
ลืมมาดิ
นี่อะไรเนี่ย เนี่ย
ลืม
ถอดไว้แล้วอย่างนี้เหรอ พูดกี่ครั้งแล้ว
โอ้โห
พูดกี่ครั้งแล้ว
ไม่ใช่ก็ไว้ในนี้
พูดว่าไง
โอ้ย
บอกว่าไง
อืม
ฮะ พูดมาว่าเคยบอกว่าไง
เออ
เออ ฮะ พูดว่าไง หนูสอนพี่ว่ายังไงเวลาถอดกางเกงให้เอาไว้ไหน
เออ ในตะกร้าในตะกร้า
ในตะกร้าแล้วทำไมถอดอย่างนี้ หันหลังมา
ไปเอา
ยังอีก
ไป
ทำผิดไหมเนี่ย
เออผิด
ผิดต้องมาโดนลงโทษ ไม่ได้ มา หันมา
โอ้
กี่ที
เทีย
สอง อีกทีหนึ่ง ฟาดจริงๆนะคะ เนี่ยพี่จ๋าฟาดจริงๆนะ บอกไม่รู้กี่รอบแล้วนี่นะคะ ดูหน้าคนด้วยนะนี่นะ
ไป
จะทำอีกไหม
ไปแล้วเดี๋ยวเก็บดีๆเก็บดีๆ
กี่รอบแล้วเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ย
แถมอีกทีนึง